วันนี้จะมา ทำไอ้นั่นน่ะ เพาะทานตะวันปลูก เพาะทานตะวันเอาไว้ปลูกคน ใส่ดินซะหน่อย จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย ถ้าจะเข้าหน้าหนาวนี่ก็ต้องอย่างนี้นะ เข้าหน้าหนาวก็ต้องปลูกทานตะวันซะหน่อย เสริมสิริมงคลเสริมดวง เผื่อฟุกได้ร่ำได้รวยกับเขามั่ง เผื่อร่ำเผื่อรวยกับเขาบ้าง อ่ะมาดูวิธี ก็ไปลอกเลียนแบบเข้ามานั่นแหละ ที่เขาทำกัน อันนี้ก็ใส่ถุงละ2ต้น ถุงละ2ต้น3ต้นนี่แหละถุงละ2ต้นนะ ต้นน้อยเถอะวะ ต้นแค่นี้เลย โอ้ย บอกถ้าอย่างนี้เราก็เอาไปปลูก ค่อยไปปลูกในหลุม นี้เพาะก่อน ปลูกสัก100 ไร่เนาะ เอาเม็ดมันไปขาย ไม่มีก้อนหินด้วยเนี่ย รดน้ำแล้ว นั่นถุง มัน น่าจะเลือกถุงยาว ถุงสั้น มันไม่ค่อยเหมาะกับหน้าตาหรือพวกดอกไม้พวกอะไร <laughs> ทำไงงั้นแหละทำอย่างนั้นแหละแก้ง่วงแก้เหงาเลย กว่าจะค่ำจะมืด ต้องไปดูน้ำอีก เปิดน้ำแต่เข้าไว้ต้อง คนอื่นเขาป่านนี้เขา ไปปิดกันหมดแล้วมั้ง จะหว่านปุ๋ยต้องรดน้ำสักหน่อย พ่นยาไปเมื่อวานนี่ งานยามว่างเนาะ เพาะทานตะวัน เดี๋ยว ทานตะวันก็จะปลูกสัก200-300ต้นนี่ เตรียมแปลงไว้แล้ว จะทำเป็นหลุมหรือว่าจะทำเป็น ยังไม่รู้เลย ไว้ถ่ายรูปยามหน้าหนาว มันก็จะได้อยู่ อันนี้แปลงอันนี้เพาะก่อนเพาะตัวนี้ก่อน มันมีหลายวิธีที่จะทำ วิธีเพาะเนี่ย เอาแช่น้ำอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวกำลังนี่อยู่ อันนี้เพาะเม็ด เพื่อความสวยงาม เพื่อบรรยากาศท้องทุ่งที่ สวยงาม หน้าตาก็ไม่ค่อยเหมือนจะเข้ากับดอกไม้มันไม่ค่อยเข้าหรอกแต่ว่าก็ ดีกว่าอยู่เปล่าๆ ความสุขเล็กๆน้อยๆอะเนาะ แล้วแต่จะคิดคน ไว้ให้ยายเพียงถ่ายรูปไม่ต้องไปหาไกล ขี่รถไปบ้านโคกมันก็โอ้ย หย่อมเดียว สัก200-300นี่ก็พอแล้วรอบบ้าน แปลงหลังนี่เลย ไป ข้างนึง เพาะให้มันงอกก่อนแล้วค่อยเอาไปลงเตรียมหลุมไว้ เราก็ต้องเอาดินนี้มาเตรียมไว้อีกสัก100 นึง เตรียมใส่หลุมใส่หลุมใส่หลุม